สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับ ลองคิดเล่นๆกันดูนะครับผมว่าหากเราเอาปลาน้ำเค็มนะครับไปอยู่กันในน้ำจืดนะครับแล้วกลับกันนะครับถ้าเราเอาปลาน้ำจืดไปอยู่ในน้ำเค็มมันจะเป็นอย่างไรครับผมก่อนจะไปฟังคำเฉลยกันนะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปรู้จักกระบวนการอย่างหนึ่งครับที่เรียกว่าออสโมซิสนะครับผมกระบวนการนี้นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทำไมเราต้องรู้จักมันด้วยครับ การออสโมซิสนะครับคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของเหลวผ่านเยื่อหุ้มครับจากตัวถูกละลายที่มีความเข้มข้นต่ำครับไปยังตัวถูกละลายที่มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะครับผมเยื่อที่ว่านี้นะครับมันก็อาจจะคล้ายๆกับเยื่อที่อยู่ในไข่ไก่ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับมันเป็นสิ่งกีดขวางที่มีรูขนาดเล็กๆครับแต่ว่ามันก็มีรูขนาดใหญ่พอที่จะปล่อยให้โมเลกุลของของเหลวไหลผ่านเข้าไปได้นะครับแต่รูนี้นะครับมันก็มีขนาดเล็กพอที่จะปิดกั้นไม่ให้เกลือหรือว่าน้ำตาลหรือว่าสารเข้มข้นอย่างอื่นไหลผ่านเข้าไปตัวอย่างเช่นนะครับผมหากคุณลองจุ่มลูกเกดในน้ำจืดลูกเกดก็จะพองตัวขึ้นครับเนื่องจากลูกเกดมีความเข้มข้นของน้ำตาลสูงกว่าน้ำจืดครับผมน้ำก็จะไหลเข้าไปเรื่อยๆครับผม แต่ถ้าคุณจุ่มลูกเกดลงในน้ำเกลือครับที่ไม่อิ่มตัวนะครับลูกเกดก็จะหดตัวลงเรื่อยๆครับผมเพราะว่าน้ำมันไหลออกจากตัวลูกเกดนะครับน้ำเกลือนะครับผมไม่อิ่มตัวเพราะมีความเข้มข้นสูงกว่าลูกเกดนั่นเองครับในปลาทะเลก็เกี่ยวข้องกับออสโมซิสเหมือนกันครับน้ำทะเลมีความเข้มข้นของเกลือที่สูงนะครับปลาที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรน้ำจะถูกดูดออกจากร่างกายของมันอย่างต่อเนื่องครับเพื่อความอยู่รอดของปลาน้ำเค็มก็ควรที่จะดื่มน้ำมากๆครับเพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำที่เกิดจากการดูดซึมนะครับพวกมันกรองเอาส่วนของเกลือหรือส่วนเกินออกจากกระแสเลือดผ่านทางเหงือกและไตครับโดยการขับปัสสาวะออกมานะครับสำหรับปลาน้ำจืดนั้นครับไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำครับแต่มันก็จำเป็นที่จะต้องขับถ่ายเหมือนกันนะครับเนื่องจากน้ำจืดมีฤทธิ์ของความเข้มข้นต่ำกว่าครับปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดนั้นจึงทำให้น้ำเข้าสู่ร่างกายของมันอย่างต่อเนื่องทางเหงือกผิวหนังหรือปากของพวกมันเมื่อพวกมันกินอาหารเข้าไปนะครับเพื่อให้ได้ปริมาณน้ำในร่างกายสมดุลสิ่งที่จะต้องทำก็คือมันแค่ปัสสาวะบ่อยขึ้นเท่านั้นเองนะครับฟังดูแล้วก็อาจจะงงๆนะครับดังนั้นนะครับผมจะมาสรุปให้ทุกๆคนฟังเลยนะครับคือถ้าเราเอาปลาทะเลไปใส่ในน้ำจืดนะครับดังที่อธิบายไปข้างต้นจะทำให้น้ำจากภายนอกนะครับไหลเข้าไปในร่างกายของตัวปลาครับผมจะทำให้ปลาทะเลบวมน้ำเซลล์ร่างกายหลายส่วนของมันจะบวมน้ำจนแตกเสียหายทำงานไม่ได้ครับและในที่สุดปลาทะเลก็จะตายในน้ำจืดนะครับนี่ก็คือการออสโมซิสนะครับแล้วในทางกลับกันนะครับถ้าเราเอาปลาน้ำจืดแล้วไปเลี้ยงไว้ในน้ำเค็มนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับก็จะเกิดกระบวนการออสโมซิสขึ้นกับปลาน้ำจืดเหมือนกันนะครับแต่ตรงกันข้ามกับปลาทะเลครับคือน้ำในตัวปลาจะไหลออกนอกตัวเซลล์ร่างกายจะเหี่ยวจนเสียสมดุลขาดน้ำจืดและตายในที่สุดนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเราเอาปลาทะเลไป เลี้ยงไว้ในน้ำจืดนะครับ ตัวปลาทะเลก็จะบวมแล้วก็ตายนะครับผม ส่วนเราเอาปลาน้ำจืดไปเลี้ยงไว้ในน้ำเค็มนะครับผม ตัวปลาก็จะลีบ เหี่ยวลงแล้วก็ตายอีกเช่นกันนะครับ แต่โลกนะครับก็ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาครับ มีปลาบางชนิดนะครับที่สามารถอยู่รอดได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ ปลาชนิดนี้เขาเรียกว่าปลายูริฮาลินนะครับ มันสามารถทนทานและอพยพไปในแหล่งน้ำทั้งสองแห่งได้ในช่วงเวลาหนึ่งหรือระยะเวลาหนึ่งนะครับผม ปลายูริฮาลินมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คืออนาโดมัสครับและคันทาโดมัสครับผม ปลาอนาโดมัสมักเกิดในน้ำจืดครับผม แต่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในมหาสมุทร ตัวอย่างของปลาเหล่านี้ก็ได้แก่ปลากระพงลาย ปลาสเตเจียน ปลาแซลมอนนั่นเองนะครับผม ในทางกลับกันนะครับปลาแคนทาโดมัสนะครับก็อาศัยอยู่ในน้ำจืดครับ แต่ต้องเข้าสู่ทะเลผ่านทางแม่น้ำเพื่อเข้าไปวางไข่ ยกตัวอย่างของปลาชนิดหนึ่งก็คือปลาไหลยุโรปนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ